สวัสดีค่ะ
สวัสดีมื้อนี้มีสาระหนึ่งสาระ1 นาทีสำหรับรถที่ใส่หัวเผาเด้อ ตั้งแต่ปั๊มสายจนถึงความเร็วนะครับ หัวเผาเนี่ย มันจะอยู่ในหัวลูกสูบสมมตินี่เป็นห้องเผาไหม้มันจะอยู่ในหัวลูกสูบแบบนี้ นี่เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนผมอยากให้เปลี่ยนหัวเผาทุกแสนโลนะครับผมนี่ หัวเผามันจะทำหน้าที่สร้างอุณหภูมินะครับ เพื่อให้ดีเซลจุดไฟกับมวลอากาศง่ายขึ้นนะครับรถมีทุกคันนะครับ ในดีเซล common rail ทั้งหมด ถ้าปั๊มสายก็จะ on ตอนทำงาน ถ้าเป็น common rail ก็จะจับสัญญาณจากอุณหภูมิน้ำเพื่อที่จะประมวลผลเข้ากล่อง ECU ว่าห้องเผาไหม้เย็นนะ ร้อนนะ เพื่อจะติดดับติดดับ หรือว่าทำความร้อนให้เขาที่กี่องศากี่องศา รถซิ่งก็ถอดออกก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่อันนี้คือรถเดิมนะครับ ใส่ไม่ใส่ก็ได้บางรุ่นไม่มีผล แต่บางรุ่นถ้าเป็นฟอร์ดเป็นนิสสันไฟจะโชว์ว่าหัวเผาขาดหรือพังนะครับ รุ่นนี้โชว์บบูนี่กูจำไม่ได้ฟอร์ดมาด้าเนี่ยหัวเผามันจะโปโลกพกแบบเนี้ย เวลามันร้อนใช้ไปเยอะๆมันเหมือนธูปเวลาแตะมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับหัวลูกสูบมันก็เป็นผงแหละแต่ว่าบางทีมันก็ไม่เป็นผงอันตรายนะครับอยากให้เปลี่ยนฟางทางนี้คือฟางที่เสียหายไปแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องหัวเผานี่ก็ควรเปลี่ยนทุกแสนโลเด้อ เปลี่ยนซื่อๆนี่แหละไม่ใช่ดอกไม่อยากเปลี่ยนกันแล้วแต่สูก็ได้แค่บอกนะครับผม อันนี้เป็นหัวห้อยนี่เขา test แล้วว่ามันใส่ได้ วัดโอห์มก็ได้สิปล่อยไฟก็ได้แล้วแต่สูตรโบราณแล้วแต่สูตรรุ่นใหม่วัดโอห์มกับวัดความต้านทานมันแล้วก็ถ้าปล่อยไฟก็ปล่อยไฟ12ปล่อยกาวออกมันก็สีแดงแป๊ดขึ้นมาคือยังเงา จุดธูปอ่ะ ประมาณนี้แหละแต่มาบอกสู่ฟังในขั้นนี้แต่เปลี่ยนซีลเป็นอย่างฝาของเป้าแล้วก็อันนี้เป็น จุดก้อนแคมแล้วก็ฝาสูบนี่ขันมาแล้วเพื่อเป็นมิกเกอร์งานเจ้าของว่าเจ้าของขันแล้วหยอดน้ำมันแล้วหมดทุกจุดแล้ว ปิดฝาเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ทำการรายงานต่อไปนะครับผมอันนี้มาให้ความรู้เรื่องหัวเผา หัวเผากับหัวฉีดนี่คนละอย่างหัวฉีดนี่ฉีด injector ฉีดน้ำมันโกนี่หัวเผาคนละอันนี่ เว้าสู่ฟังหัวฉีดแตกก็ลดลงแต่หัวลูกสูบคือกันแข็งพร้อมตัวนี้ส่วนอันนี้ที่อ่อนเป็นผงถูก ประมาณนี้แหละ เพื่อคนมันหูกะหูไปคุ้มหูแล้วก็จะขิงซุ้มโมหู มันความรู้บ่เท่ากันสมัยก่อนกูก็เกิดมาจาก ท้องคุณบิดามารดาผมก็บ่มีความรู้ดอกแต่กูมือนี่ก็มีแน่แล้วเพราะว่าสู่ฟังซื่อๆซำนี้แหละบาย